สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ พบกับหมอเบลค่ะสำหรับ อี พี นี้จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย เราไปอัปเดตดาวย้ายประจำเดือนมิถุนายนกันก่อนค่ะ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ วันที่สองมิถุนายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ดาวพระอังคารจะย้ายจากราศีมีนไปสถิตที่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี วันที่สิบมิถุนายน เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ดาวพระพุธจะย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี วันที่สิบสี่มิถุนายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที ดาวพระศุกร์จะย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งจุลจักร วันที่สิบห้ามิถุนายน เวลาตีห้าสามสิบเก้านาที ดาวพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งราชาโชค และวันที่สิบแปดมิถุนายน เวลาตีห้ายี่สิบสองนาที พระเกตุจะย้ายจากราศีกุมไปสถิตที่ราศีมังกร คำพยากรณ์ของทั้งสิบสองลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ คำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ค่ะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคาร และดาวพระอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ซึ่งวันที่สองมิถุนายนจะย้ายเข้าทับลัคนาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทำให้เจ้าชะตามีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ด้วยความสามารถของตัวท่านเอง มีเกณฑ์ได้รับมรดก เกณฑ์เดินทาง มีซิกเซนส์ดี หากเกิดเหตุดีหรือร้าย เจ้าชะตามักจะทราบล่วงหน้า ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ ซึ่งครึ่งเดือนแรกจะสถิตในภพการเงิน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทำให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในด้านการเงิน รายได้เข้ามาไม่ขาด จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่สมพล ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะใช้เงินลงทุนอะไรใหม่ๆ บุตรบริวารคอยช่วยเหลือในด้านการหาเงิน นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญา และดาวพฤหัสเมื่ออยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่มิตร ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศ ทั้งยังได้ตำแหน่งจุลจักร ทำให้เจ้าชะตาใช้สติปัญญาในการหาเงิน หรือแก้ปัญหาในเรื่องของการเงิน มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน สามารถสร้างตนเองให้มีสินทรัพย์ได้ มีความสุขในการหาเงิน รายได้จะมาจากการสอน การศึกษา รายได้จากต่างประเทศ หรือมาจากชาวต่างชาติ เงินประกัน และยังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกับดาวพระพุธ ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ และภพอริ ทำให้การหาเงินสามารถหาเงินได้หลายทาง หมุนเงินคล่อง โดยเฉพาะการหาเงินได้จากการเจรจา การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การแก้ปัญหา หรือการเข้าสังคม และยังมีเพื่อนช่วยเหลือในการหารายได้ ข้อควรระวังเนื่องจากในภพนี้มีดาวมฤตยูอยู่ร่วมในภพของการเงิน ทำให้มักจะเสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีเกณฑ์การจ่ายเงินใต้โต๊ะ ดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ยังโยกไปถึงพระราหูในภพวินาศ จึงต้องระวังลูกน้องหักหลัง หรือบุตรบริวารทำให้เสียเงิน หรือมีการเสียเงินไปกับความบันเทิง หรือการทุ่มเทไปกับความรัก ซึ่งเดือนนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งเช่นกันค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งจุลจักร และยังเป็นปทุมเกณฑ์ ซึ่งจะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพุธ ทั้งยังโยกถึงดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นคู่มิตร ทำให้เจ้าชะตาจะสามารถหาเงินจากการใช้สติปัญญา การเข้าสังคม การเจรจา หรือการเดินทาง คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นที่รู้จักในสังคม มีมิตรสหายหรือพี่น้องคอยส่งเสริม มีเกณฑ์ได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือว่าคู่ครอง คู่ครองหรือคู่ค้านำเงินมาให้ การเงินจะได้มาจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง โฆษณา ประชาสัมพันธ์ ส่วนในเรื่องของการงาน ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน สถิตในภพราภะ อยู่ร่วมกับดาวพระเกตุ จึงทำให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภมาจากงาน มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีงานทำไม่ขาดสาย มีเพื่อนฝูงที่ดีในวงงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพญานาคคอยให้โชคในเรื่องของการงาน ส่วนในนวางดาวพระเสาร์สถิตในภพวินาศ ทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานในต่างประเทศ หรือทำงานที่ไม่เปิดเผย งานโหราศาสตร์ งานลี้ลับ หรืองานเกี่ยวกับการเดินทาง ส่วนเจ้าเรือนลาภะก็คือพระราหู ซึ่งปัจจุบันสถิตในภพวินาศ ทำให้เจ้าชะตามีรายได้ หรือมีเกณฑ์ได้ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติ ข้อควรระวังคือดาวพระเสาร์โยกถึงดาวพระอังคารเป็นคู่ศัตรู ทำให้ต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาการทะเลาะวิวาท เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ และในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสถิตในภพกัมมะ ทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือในเรื่องของงาน มีเกณฑ์ได้ทำงานกับคนต่างชาติ งานเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืองานเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีต่างๆ กับเรื่องความรัก ดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือความรักคือดาวพระศุกร์ เดือนนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ได้เจอคู่ที่มีฐานะ คนที่หาเงินเก่ง เจอคู่จากการเข้าสังคม หรือเป็นชาวต่างชาติ คุณจะได้คู่ที่มีความรู้ มีคุณธรรม หรือมีเกณฑ์ได้เพื่อนหรือคนที่เคยเป็นศัตรูมาก่อนมาเป็นคู่ หรือเพื่อนพี่น้องแนะนำคนรักมาให้ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองค่ะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากความใจร้อน หรือผ่าตัดผ่าเจาะ เนื่องจากดาวพระอังคารโยกถึงดาวพระอาทิตย์ และโยกถึงดาวพระเสาร์ คู่เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก หก สาม หก ห้า เจ็ด เก้า และ แปด เก้า ค่ะ คู่เลขที่อาจารย์ให้นั้น คุณสามารถไปตั้งเป็นรหัส เอ ที เอ็ม พาสเวิร์ดต่างๆ เลขต่อท้ายไลน์ หรือเลขนำโชคได้ค่ะ เลขประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่วันอังคารที่ สี่ มิถุนายน ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที ถึง สิบนาฬิกาสิบหกนาที ซึ่งเป็นวันธงชัยค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ คำทำนายเป็นเพียงคำทำนายดาวจรเท่านั้น ซึ่งความแม่นยำต้องขึ้นอยู่กับดาวกำเนิดของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ นอกจากนี้อาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ บริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ ซึ่งจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมไปถึงการจัดทัวร์กอล์ฟด้วยค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเข้ามากับทางอาจารย์ได้ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ